ท่านเลขาธิการสหประชาชาติ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีที่ได้เข้าร่วมการประชุม Food System Summit ในวันนี้ และในฐานะที่ประเทศไทยมีภาคเกษตรกรรมขนาดใหญ่ ผมตระหนักดีถึงความสำคัญของระบบอาหารที่มีต่อความอยู่รอดของทุกชีวิต สถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้สะท้อนให้เราได้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคม และความเปราะบางของระบบอาหารที่เกิดขึ้นในทุกประเทศอย่างชัดเจน โดยเหตุนี้ผมขอผลักดันให้เราร่วมมือกันพลิกโฉมระบบอาหาร ให้มีความยั่งยืนและสมดุลมากยิ่งขึ้นในทุกมิติ ประการสำคัญเราต้องสร้างความมั่นคงทางอาหาร และทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงอาหารที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ เพื่อจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี สำหรับประเทศไทย และมีโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นหนึ่งในตัวอย่างของความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา การขาดแคลนอาหาร และภาวะทุพโภชนาการของเยาวชน ในพื้นที่ทุรกันดาร กรอบข้อเสนอในการพลิกโฉมระบบอาหารทั้ง ห้า ด้านของสหประชาชาติ มีความสอดคล้องกับแนวทางของไทย ซึ่งเราได้นำวิสัยทัศน์มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน มากำหนดนโยบายเกษตรและอาหาร สาม เอส ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางอาหาร หรือ Safety ความมั่นคง หรือ Security และความยั่งยืนของทรัพยากร และนิเวศการเกษตร หรือ Sustainability นอกจากนั้นประเทศไทยอยู่ระหว่างขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้มีความยั่งยืน สมดุลและครอบคลุม ซึ่งทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ เอส ซี จี มาเป็นเข็มทิศนำทาง นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้ว รัฐบาลไทยยังให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรดินและน้ำ และได้ร่วมกับสหประชาชาติจัดตั้งวันดินโลก ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ขณะเดียวกัน ก็ได้ร่วมกับ เอฟ เอ โอ มอบรางวัล คิงภูมิพล World Soil Day Award ให้แก่ประเทศ องค์กร หรือบุคคลที่มีผลงานโดดเด่นในด้านดังกล่าวด้วย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ รัฐบาลไทยยืนยันความพร้อมที่จะร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิด เพื่อจะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบอาหารโลก ประเทศไทยตระหนักดีว่าการประชุมในวันนี้เป็น People Summit ที่จะเป็นก้าวสำคัญของ Decade of Action ซึ่งจะนำไปสู่การพลิกโฉมระบบอาหาร เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ Food System for เอส ดี จี โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังได้ต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ